ทำไมวันนี้มันเงียบแบบนี้เนี่ย ลูกค้าหายไปไหนกันหมดจ๊ะ ยูฮู หรือว่าวันนี้ราหูจะอม <coughs> ดูดวงไหมจ๊ะ นี่ ช่วงนี้ดูดวงหน่อยก็ดีนะ เวลาจะทำอะไรจะได้มีแนวทาง
พูดกับฉันเหรอคะ
ใช่จ้ะ หน้าตาเรานี่ดูเหมือนมีเรื่องกุ้มใจนะ มีอะไรอะถามไพ่ได้หมดเลย เอามาเดี๋ยวแม่หมอดูให้
ไม่ค่ะพอดีว่าดูแต่คนตื่นทำไม่เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
เอานะดูสักนิดนึงก็ยังดี บางทีดูแล้วอะอาจจะช่วยให้ตื่นดวงก็ได้นะ มามามานั่งนั่ง
ขายแรงมากช่วงเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยมีถูกไหม
ก็นิดนึงอะจ้ะ วันนี้ลูกค้าเงียบเงียบช่วยอุดหนุนหน่อยสิ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เลย อยากรู้อะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
งั้นเอาเป็นเรื่องการงานก็ได้
ตั้งจิตให้มั่น แล้วหยิบไพ่มา3 ใบได้เลย หู เวรกรรม ไพ่ขึ้นชัดมากว่าเธอกดดันจากที่ทำงาน พวกหัวหน้าสั่งเช้าจะเอาเย็นเลยทำให้เธอเครียด เนี่ย ถึงขั้นออกจากงานกระทันหันได้เลยนะ
ฉันไม่เชื่อ เอาใหม่สิ ใบนี้ล่ะ
โห ใบนี้ก็ไม่ดี มีเกณฑ์จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน
เอาใหม่
ใบนี้ก็มีแต่ปัญหา อุปสรรคจะเข้ามาไม่หยุด
แล้วใบนี้ล่ะ
ใบนี้ก็ไม่ดี จะโดนแทงข้างหลัง
งั้น เอาใบนี้
ใบนี้6ไม้เท้า นี่ถ้าหยิบใบนี้ตั้งแต่แรก
ไม่ค่ะจริงๆฉันอะจะหยิบใบนี้เป็นใบแรกแต่ว่าที่หยิบไปก่อนนั้นอะฉันแค่ลองเล่นเฉยๆ
ถ้าเธอตั้งใจหยิบใบนี้ตั้งแต่แรก เธอจะประสบความสำเร็จด้านการงานแน่นอน โปรเจกต์ต่างๆก็จะได้รับโอกาสจากเจ้านาย หรือว่าถ้าขายงานลูกค้า ลูกค้าก็จะซื้อ เธอมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูง
จริงเหรอคะแม่หมอ ถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยเหรอ
จริงสิ ฉันเคยหลอกใครที่ไหนล่ะ แต่ถ้าจะให้เอาชัวร์นะ ต้องทำพิธี
พอพอพอฉันเชื่อใบนี้แหละ ได้คืบจะเอาศอกนะ ฉันอะต้องได้เลื่อนขั้น
คุณแอนโทนีบอกว่าดีมากเลยค่ะ อ๋อ thank you ขอบคุณนะคะ เขาพูดไทยไม่ได้เลยเหรอ
อีก10 นาทีลูกค้าจะเข้ามา เตรียมงานไว้นำเสนอแล้วใช่ไหมเปา งานนี้งานใหญ่นะ ผมไม่อยากพลาด
เตรียมแล้วค่ะ เปา recheck แล้วก็ส่งให้หัวหน้าเรียบร้อยแล้ว
โอเคดีมาก ถ้าคุณขายงานนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมให้คุณเลื่อนตำแหน่งแน่
จริงเหรอคะหัวหน้า งานเนี้ยเปาจะทำให้เต็มที่ค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นอีเวนท์ที่เราจะเปิดตัวที่สยามนะคะ และลูกค้าที่ซื้อตั๋วเข้าชมภาพยนตร์จะสามารถนำมาแลกเพื่อที่จะเข้างานอีเวนต์บ้านผีสิงของเราได้ค่ะ แล้วคนที่มาก็จะถ่ายคลิปลงโซเชียล แล้วก็จะเป็นไวรัลคราวนี้ล่ะค่ะคนจะแห่มางานเยอะเลย
ดีมากเลยค่ะ ดิฉันชอบสิ่งที่คุณนำเสนอมา น่าจะเรียกแสงจากสื่อมวลชนได้เยอะเลย
ถ้างั้นเนี่ย คุณมะเดื่อเซ็นสัญญาเลยไหมครับ
ได้สิคะ
เดี๋ยวเชิญคุณมะเดื่อที่ห้องรับรองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอกสารให้เซ็น
ได้ค่ะ
ทำได้ดีมากเปา เดี๋ยวคุณได้เลื่อนขั้นแน่
รอบเนี้ยขอดูเรื่องความรักค่ะแม่หมอ
จัดไปจากคนสวย อยากรู้เรื่องอะไรตั้งจิตแล้วก็หยิบไพ่มาเลยจ้ะ3 ใบ เรามีแฟนหรือเปล่า
สวยขนาดเนี้ยก็ต้องมีสิจ๊ะ
ระวังนะ ระวังเขานอกใจ ช่วงนี้แฟนเรามีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่า ไพ่ขึ้นมาชัดมากว่าเขากำลังมีคนอื่น
ไม่หรอกมั้ง
เขาไม่จริงจังนะ และเขาก็มีเรื่องปิดบังเราด้วย
เอาไปนี้
รักนี้ต้องเลือก
แล้วใบนี้ล่ะ
รักใหม่ สดใส มีความก้าวหน้าในชีวิตคู่ คบกันได้ยาว มีโอกาสแต่งงาน คู่แท้ ฟันธง
โอเค ฉันเชื่อใบนี้ พรุ่งนี้ฉันจะมีหลัวใหม่ ไปแล้วนะแม่หมอ คาปูชิโน่หวาน25แก้วหนึ่งนะคะพอดีช่วงนี้ลดความอ้วน
ได้ครับ ทั้งหมด60 บาทนะครับ คุณลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ
ขอโทษนะครับ ถ้าผมอยากจะทำความรู้จักกับคุณ
เปาค่ะดิฉันชื่อเปา
ครับคุณเปา จะเป็นไรไหมถ้าผมจะขอ
เออจะดีละ
ลมอะไรหอบมาจ๊ะเนี่ย ช่วงนี้ความรักสดใสใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้าแม่หมอวันนี้ฉันขอดูเรื่องสุขภาพเบาๆแล้วกันนะฝีดาษลิงกำลังระบาดอ่ะฉันกลัว
ได้เลยจ้ะ ตายแล้ว เธอกำลังจะมีเคราะห์ ใครที่จับได้ไพ่ใบเนี้ย มีโอกาสถึงฆาตถึงชีวิต
ไม่เอาอ่ะ เอาไปนี้
ใบนี้ก็บอกว่ามีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วใบนี้ล่ะ
โอ้ หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะ ใครที่ได้ใบเนี้ย ชีวิตจะรุ่งโรจน์ 100%
โอ้ย ก็ยังชั่ว โอเคค่ะแม่หมอสบายใจละไม่ติดฝีดาษลิง
ไม่ติดแน่นอนจ้ะ สบายใจหายห่วง
วันนี้กินอะไรดีนะ ไลน์ชวนในหมวยไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่า ขับรถอะไรเนี่ยลุง เห็นคนยืนอยู่ไหมเนี่ย
ขอโทษทีพ่อหนุ่มลุงรีบอ่ะ
โอ้โห แรงมาก ไม่ได้โกรธที่เฉียวหรอกนะ โกรธที่เรียกพ่อหนุ่มเนี่ย หายหายแม่หมอ
ว่าไงจ๊ะ ช่วงนี้ดู happy มากเลยนะ แล้ววันนี้อยากดูเรื่องอะไรล่ะ
จริงๆช่วงเนี้ยชีวิตก็มีความสุขแล้ว แต่อยากรู้ว่าช่วงนี้ฉันจะมีโชคลาภบ้างหรือเปล่า
ได้จ้ะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ เลวร้ายที่สุด ดวงเธอบอกว่าช่วงนี้จะเสียเงินก้อน ถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัว
แล้ว แบบนี้ล่ะ
<gasps> ฟ้าร้องแน่ๆ มันจะมีคดีเกิดขึ้น เธอจะโดนฟ้อง
ไม่เอาไม่เอา เอาไปนี้
หมดตัว
ไปนี้
โดนโกง ในที่สุด ใบนี้ เธอจะได้รับทรัพย์เต็มๆ มีแต่คนดวงมหาเศรษฐีเท่านั้นที่จะได้ ปังมากค่ะ
จริงเหรอคะแม่หมอ ถ้างั้นฉันก็ต้องเป็นเศรษฐินีรายใหม่แล้วล่ะสิ
วันนี้รวยจ้าวันนี้รวย รวยจ้า สุดหล่อลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
รอเลยล่ะครับป้า สวยขนาดนี้
คนสวยจ๋าช่วยป้าซื้อหน่อยนะเหลือแค่2 ใบเองวันนี้หวยออกด้วย
ว่าจะซื้ออยู่พอดีเลยค่ะ มีแม่หมอทักว่าวันนี้จะมีโชค
ก็นี่ไงจ๊ะโชคของหนูเอาไปเลย12 ล้าน
ได้เลยค่ะป้า ดึงมาเลย นี่จ้ะป้า
โชคดีนะจ๊ะคนสวย
ขอบคุณนะคะ เฮ้ย จะถึงเวลาหวยออกแล้วนี่0 5 6 2 5 6โอ้ย ฉันถูกรางวัลที่3 2 ใบ โชคดีจังที่ได้จับกับไพ่ดีๆเลยทำให้ได้ถูกหวยรางวัลปังๆแบบนี้เลิศมากแม่